ใครชอบทานหมูกระทะยกมือขึ้น นี่
และหน้าหนาวแบบนี้เพิ่งเล่าให้ฟังไปเที่ยวภาคเหนือเจออากาศเย็นๆแล้วมันต้องหน้าอยู่กับเตาหมูกระทะร้อนๆ
ฟินๆเลย
ใช่หรือใครมีร้านประจำลองไปถามคนขายดูหน่อยนะคะว่าเขารับหมูรับไก่แล้วก็อาหารทะเลมาจากไหนเพราะว่าทางฝั่งของเจ้าหน้าที่ฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบดูแหล่งชำแหละวัตถุดิบส่งให้กับร้านหมูกระทะแต่ว่าสิ่งที่เขาไปเจอก็คือวัตถุดิบทั้งหมดมันแช่อยู่ในฟอร์มาลีนนะคุณผู้ชม
ครับ โอ้โหเดี๋ยวฟอร์มาลีนมันแช่ศพไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่เขาเอามาแช่ทั้งเครื่องในหมูทั้งเครื่องในไก่ไปตรวจสอบที่จังหวัดชลบุรีนะคะเพราะว่ามีชาวบ้านร้องเรียนไปว่ามีการลักลอบผลิตเนื้อสัตว์โดยไม่ได้รับอนุญาตมีทั้งวัตถุดิบเนื้อวัตถุดิบเครื่องในเข้าไปดูค่ะที่โกดังในอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีผลการตรวจสอบคือไม่มีใบอนุญาตในการผลิตอาหารจริงๆนะคะนอกจากเจอเครื่องในหมูเครื่องในไก่เครื่องในวัวอยู่ข้างในนั้นแล้วสิ่งที่น่าตกใจก็คือ กระบวนการผลิตค่ะเขาไปเจอแกลลอนฟอร์มาลีนเต็มไปหมดเลยแล้วเจออาหารเนี่ยมันแช่อยู่ในฟอร์มาลีนโซดาไฟไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ก็เลยอายัดของกลางเอาไว้ทั้งหมดนะคะทั้งที่แช่อยู่ในบ่อถัง
อืม
และแช่อยู่ในตู้เย็นคอนเทนเนอร์ 25,000 กิโลกรัมฟังไม่ผิดนะมีทั้งที่แช่ฟอร์มาลีนอยู่แล้วก็อยู่ในห้องเย็นที่เป็นตู้คอนเทนเนอร์ 25,000 กิโลกรัมนอกจากเจอพวกสไบนางเครื่องในแล้วยังไปเจอแกลลอนที่เอาไว้ใส่สารเคมีอีกเป็นแกลลอนฟอร์มาลีนขนาด 25 ลิตร 50 กว่าแกลลอนและไปเจอเอกสารในการขายส่งวัตถุดิบเหล่านี้ให้กับร้านอาหารอีสานและร้านหมูกระทะ 66 แห่งในพื้นที่
โอ้ยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าร้านไหนรับจากโรงงานเถื่อนเนี่ย
อืม
เจ้าหน้าที่มีเอกสารแต่เราอะไม่รู้หรอกเอาร้านไหนวะ
เออ
แช่ฟอร์มาลีนหรือเปล่าหรือต่อให้แช่มาเอาแล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะ
เออ
เราปิ้งไปเนี่ย
ใช่
กลิ่นอาหารมันออกแทนกลิ่นสารเคมีเอ๊ะยังไงดีทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยสุ่มสอบถามร้านแห่งหนึ่งดูค่ะเป็นร้านของจ่าสิบเอกสยามกำเนิดเมืองเป็นอดีตข้าราชการทหารโอ้ทางร้านเขารีบยืนยันเลยว่าผมไม่ได้ไปรับวัตถุดิบมาจากโกดังที่นั่นผมซื้อมาจากห้างสะอาดปลอดภัยห้างเนี่ยมีมาตรฐานสากลหยิบถุงโชว์ให้ดูเลยส่วนหมูนี่ผมเอามาสไลด์เองมันมีเครื่อง
อา
หมักเองเพราะฉะนั้นลูกค้าไว้วางใจได้ถ้ามาทานที่ร้านอะไรวะอยู่ที่อำเภอศรีราชาชลบุรีผมหมักเองแล่เองซื้อมาจากห้างที่เชื่อถือได้ส่วนลูกค้าที่มาเที่ยวแล้วก็มาทานหมูกระทะนะคะอย่างคุณสอนรินไกรวงเขาบอกแบบนี้ว่าคือปกติถ้าเราไปทานแล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันลิ้นชาๆอะไรแปลกๆเนี่ยมันอาจจะมีสารเคมีอะไรปะปนมาก็ได้แต่ว่าส่วนตัวตั้งแต่มาทานที่ร้านเนี่ยก็ยังไม่เจออะไรแปลกปลอมแต่อย่างใดก็ยังวางใจแล้วก็ให้เมนูหมูกระทะเป็นเมนูโปรดอยู่เพราะเชื่อว่าถ้าร้านเขาเป็นร้านใหญ่ๆจริงๆเขาน่าจะเอาวัตถุดิบเอาไปทำเองที่มันสะอาดปลอดภัยกับลูกค้าไม่น่าจะมาลงทุนไปรับของแบบนี้มาให้เสียลูกค้าเปล่าๆ
ค่ะ อืม นี่ก็ที่ชลบุรีนะคะบรรยากาศจะเป็นแบบนี้ขยับไปดูจันทบุรีหน่อยไหมคะจันทบุรีถือว่าร้านหมูกระทะก็เงียบเหงาลงเล็กน้อยค่ะจากข่าวการบุกยึดอายัดเนื้อสัตว์ที่แช่ฟอร์มาลีนนี่แหละ เราไปที่ร้านร้านหนึ่งนะคะ เป็นร้านลุงโตหมูย่างเกาหลี คุณไพรวันมลิวันบอกว่าก็ยังไม่ได้ผลกระทบมากนะ ก็ยังมีลูกค้าเดินทางมารับประทานอยู่ในช่วงเย็น ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำที่รู้ว่าคุณภาพหมูที่ร้านดีอยู่แล้วค่ะ มีคุณภาพหมูทางร้านเนี่ยมีอยู่จริงๆแล้วร้านเราเปิดมาประมาณ 4-5 สาขา เป็นหมูที่รับจากโรงงานผลิตที่ได้มาตรฐาน เป็นหมูสดที่นำมาสไลด์เองด้วยเหมือนกับของน้องกวางที่ชลบุรีเลยนะ
ค่ะ
เนี่ยเขาเลยบอกว่าดังนั้นเชื่อมั่นได้นะคะ
อืม
แต่เอาจริงๆนะคุณผู้ชมอยากจะบอกว่าดิฉันเคยมีครอบครัวก็คือคุณแม่เนี่ยแหละมีประสบการณ์
ครับ
รับประทานอาหารที่แช่ฟอร์มาลีนรู้ไหมหายใจไม่ออกแน่นหน้าอก้
โอ
แล้ววูบเป็นลมไปเลย
เหมือนกับแพ้
ต้องทำการล้างท้องใช่ค่ะ
อ้าวโอ้โฮ
โอ้ย
และที่อันตรายก็คือเราทานไปแล้วแล้วเกิดอาการแพ้เราถึงจะรู้ไง
ใช่
ใช่
ว่าอาหารอันนั้นน่ะมันเจือปนสารเคมีมาแต่เราจะรู้ก่อนทานยังไงได้บ้างอะ
มีบางคนเขาบอกว่าถ้าทานเข้าไปแล้วรู้สึกลิ้นชาหรือมันมีความผิดปกติอันเนี้ยสังเกตไว้ก่อนเลยว่าน่าจะเป็นอาหารเนื้อสัตว์ที่แช่ฟอร์มาลีนแต่เหนือสิ่งอื่นใดขอร้องทางร้านเขา
อืม
ซื้อผลิตภัณฑ์ซื้อวัตถุดิบมาจากร้านที่มันเชื่อถือได้ดีกว่า
หรือร้านขายส่งอะอย่าทำแบบนี้เลยใช้วิธีการถนอมอาหารอย่างอื่นดีกว่านะคะ
ใช่ มันเป็นความมักง่ายของผู้ประกอบการบางเจ้าเท่านั้นนะคะและทำให้วงการเขาเนี่ยแบบนี้คนเกิดระแวงกันไป
ฝากติดตามข่าวเที่ยงอมรินทร์ทีวีทุกวันตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไปทาง AMARIN TV HD ช่อง 34 ที่นี่ที่เดียวครับ